สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู แอล เอส หนึ่งสองห้า อาร์ กันนะครับ เป็นตัวเก่านะฮะ รถเก็บสภาพใหม่ทั้งคันนะครับ ใหม่ทั้งคัน เอาไปวิ่งทริปรอบเดียวนะฮะ แล้วก็ขอซื้อเจ้าของเขามาเลย รถวิ่งดีมากนะฮะ เรามาดูงานชุดสี ชุดสี แล้วก็สีโครงเป็นงาน สองเค นะฮะ สวยมาก จัดทรงสวยมากครับ ล้อสีม่วงเป็นล้ออาร์กอนนะฮะ ขอบ สิบเจ็ด สิบแปด ยางหน้าลายตรง ยางใหม่หน้าหลังเลยนะฮะ เนี่ย จานแบริ่งสวยมากเลย สายถักหม้อน้ำมิเนียมใหม่ ชุดสี สองเค ฮะ สวยมากเลย ประกับไม่แน่ใจนะว่าอะไร ปั๊มบนก็เปลี่ยนใหม่นะ เป็นปั๊มลอย โช้คแกนสีน้ำเงิน มือคลัตช์สายคลัตช์ใหม่นะฮะ ถังน้ำมัน สวยครับ คือรถปั้นใหม่แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะฮะ สีโครงไม่มีบวมไม่มีผุเลยนะฮะ ฝาคลัตช์สวยครับ เสื้อ แอล เอส ตรงรุ่นนะฮะ ฮาร์ป สวยครับ ชุดท้าย สวย ท่อเดิมผ่านะฮะ เสียงโอเค เสียงเพราะมากครับ ดุมดัมเด็ดนะฮะ ดุมดัมเด็ดอ่า โช้คคอมบิท ทรงเตี้ยเลยนะ เกียร์โยง เอกสารก็มีเล่มชุดโอนนะครับ ภาษีขาดเกิน ท้ายสวยครับ แนบสนิท กุญแจดอกเดียวขันได้ทั้งคันเลยนะ เนี่ย สวิงอาร์มสวย โซ่สเตอร์สวยนะ เนี่ย โครงฝั่งนี้ไม่มีปูนะ คือรถปั้นใหม่นะฮะ สวยมาก ระบบสองทีแยกปกตินะ ฟังเสียงกันดีกว่า ไมค์ ไมค์ไม่ค่อยสวยนะ ไอตัวครอบตรงนี้เปลี่ยนใหม่ก็ดีฮะ ไม่แพงฮะ ประมาณสองร้อยกว่าบาท ไฟเกียร์ว่างติดนะฮะ ไฟเลี้ยวซ้ายติดนะฮะ ไฟเลี้ยวขวาติด ระบบไฟก็แทบจะครบอะฮะ ขาดแค่ไฟเบรกแล้วก็แต่นะที่ไม่ได้ใส่ ทีเดียวติดครับ นะไฟต่ำไฟสูงติดเลยนะ รถค่อนข้างเลี่ยมครับ เลี่ยมเลย ดูทรงฮะ เนี่ย สายเตี้ยสายหมอบเลย <laughs> ถังพักน้ำถังสองที่อยู่ครบนะ ใต้เบาะกล่องเครื่องมือแล้วก็พวกบังโคลนอะไรเงี้ยอยู่ครบเลย ฟังเสียงเบิ้ลแรงไม่ได้นะ มัน มันมืดละ ใส่กองเลยฮะคาบูเดิม เจ้าของเอาไปวิ่งทริป กับผมมาไปกับร้อยกิโลนะ รถวิ่งดีมากเลย ตัวยี่สิบห้าแต่ว่าวิ่งคู่กับร้อยห้าสิบสบายเลยฮะ ครับสวยงานชุดสีสวยเลย เครื่องไม่มีดัง เงียบกริบครับ เออน้ำมันน่าจะหมด ปิดก๊อกไว้ ราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะฮะ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท รถสภาพสวยๆเลี่ยมๆเลยนะ รถอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศ สนใจก็โทรมาเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สาม นะ ผมจะแปะลิงก์เพจกันหน้า เฟซบุ๊ค ไว้ข้างล่างนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ